การขนส่งน้ำมันเนี่ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก จะเกิดอะไรขึ้นมาเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาลก็ไม่มีใครอยากให้เกิดปกติรถเราอ่ะมีกล้องหน้ารถตัวหนึ่งหลังรถตัวหนึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่ว่ารถส่งน้ำมันเนี่ยมีกล้องทั้งหมดหกตัวหน้ารถสองหลังรถหนึ่งมีกาบซ้ายหนึ่งมีกาบขวาอีกหนึ่งดูรอบเลยมีใครมายุ่งยากหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจอดเกินสองนาทีหรือรถอยู่นิ่งเกินสองนาทีเนี่ยมันจะ alarm ไปทางนู้นนะว่าเฮ้ยเขาจอดเว้ยเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ในเส้นทางไหมหรืออยู่นอกเส้นทางพอขอรอจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะกำหนดจุดนะว่าปั๊มไหนจอดได้จอดตรงไหนได้ไม่ใช่คิดจะจอดตรงไหนก็จอดได้นะครับเวลาติดไฟแดงเนี่ยสองนาทีต้องกดไปแจ้งนะอ๋อตอนนี้ผมรถติดครับหรือว่าอ๋อตอนนี้รถชนครับมีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับต้องแจ้งส่วนกลางนะรัดกุมไหมจะมีกล้องตัวหนึ่งเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับยิงที่หน้าของคนขับเพื่อจะได้เห็นตาดวงตานะแล้วจะได้ดูด้วยว่าหลับตาบ่อยไหมหลับตาเกินกี่วิหรือเปล่าเพราะเขาจะได้แจ้งกับส่วนกลางว่าคนขับเนี่ยอ่อนล้าพอขอรอเนี่ยเขาจะถูกประเมินนะถ้าเขาไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยถึงส่วนกลางคือแจ้งก่อนตลอดรถจอดเกินสองนาทีแจ้งโดยไม่ต้องให้เรื่องมัน detect ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนกับว่า accident zero คุณทำงานเหนื่อยแล้วก็ทำงานอย่างมีมาตรฐานนะครับก็จะได้รางวัลตอบแทนผมไปเรียนรู้มาแล้วไปเข้าใจพี่ๆมาแล้วต้องบอกว่าทุกคนเก่งมากๆเราเด็กปั๊มหรือว่าผู้บริหารปั๊มสถานีเนี่ยอาจจะต้องฟังพี่ๆเขามากๆเพราะว่าทุกสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยทั้งนั้นนะครับผม